ยายเจิมเบิดคำสิเว้าแล้วค่ะทุกคนมาเบิ่งเอาโลดค่ะ หิมะตกอีกแล้วค่ะ เมื่อเช้านี้เห็นแดดนิดหน่อย ยายเจิมก็ไปเดินกลับมา กลับมาฮอดบ้านได้บ่พอคาว หิมะตกอีกแล้วค่ะ ว่าจะพาทุกคนไปพู้นแหม ไปเบิ่งแม่น้ำแหม ไม่ได้ไปอีกแล้วล่ะค่ะ เม็ดบักอย่างใหญ่เลยค่ะพุ่นน่ะ ตกลงมาแล้ว อุ้ย ทุกคน มาเบิ่งนำกัน พยากรณ์อากาศคือขี้ตั๋วเนาะ ชั่วโมงที่แล้ว ยายเจิมมาถ่าย วิดีโอให้ทุกคนเบิ่งกัน หิมะตกนั่นแหม ที่แรกก็ว่าสิบ่ได้พาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำเนาะหิมะตกเนาะค่ะ ตอนนี้หิมะก็ละลายไปแล้ว ไปค่ะ ไปเบิ่งไอ้ แม่น้ำนำกัน มีแสงแดดออกน้อยๆค่ะ โอ้ย สภาพอากาศ เหมือนโกหกเลยนะ ขี้ตั๋วเนาะ <laughs> หิมะตก ตอนเช้ามากกะแดดออก ให้เจิมกับไปย่างออกกำลังกายกับฝนลิ่นๆ กลับมาฮอดหิมะก็ตก ตอนนี้ก็ จะพาทุกคนไปเบิ่งแม่น้ำค่ะ โอ้ย อยากปลูกเด้ ดอกรักเร่ อยากปลูกแห้งค่ะ เดี๋ยวอีกเดือนหน้านะคะ ไม่กี่วัน ได้ปลูกแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เย็นเจี๊ยบเลยนะค่ะ เพราะว่ากลางคืนนี่ตื่นขึ้นมาก็จะขาวหมดเด่นน่ะ กลางคืนบ่แม่นกลางคืน ยามเช้าค่ะ เพราะว่ากลางคืนติดลบแม่นบ่ค่ะ แต่วิวก็สวยงามคือเก่าเบิ่งดอกไม้ป่านำค่ะ เจิมเห็นนกค่ะทุกคน นกเป็ดค่ะ นกเป็ดก็จะมาวางไข่ได้นี่ เพราะว่าเขามีทั้งตัวผู้ก็ตัวเมีย นกเป็ดน้ำค่ะ ก็จะบ่มีแดดเนาะค่ะ ก็เลยดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เป็นหยังดอก มาถ่ายทุกคนเบิ่งเปลี่ยนบรรยากาศนำซั้นเด้ค่ะ เบิ่งทุกคน น้ำใสบ่ค่ะ ใสคักใสแน่เด้ ใสมองเห็นพื้นข้างล่างเลยค่ะ ไปแม่น้ำมาแล้วก็พาทุกคนมานั่งคุยกัน บ้านหลังน้อยค่ะ มาถ่ายห้องบ้านหลังน้อยทุกคนเบิ่งนำค่ะ นี่เป็นห้องนอนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเตียงไม้เอามาไว้นี่น่าอยู่น่าอยู่นะคะทุกคนพุ่นมองไปก็เห็นในวิวบรรยากาศข้างนอกพุ่นนะบ้านน้อย หมุนมองไปก็จะเห็นวิวแม่น้ำแล้วก็สนามหญ้าพุ่นทางพุ่นเห็นแม่น้ำน้อยๆอยู่ค่ะยายเจิมกับไทยทุกคนเบิ่งดูแล้วล่ะค่ะ แต่บ่มีหยังเฮ็ดเขามาถ่ายอีกคือเก่าไปย่างลงไปข้างล่างเถอะค่ะ ข้างล่างก็มีบันไดย่างลงไป เอาเดี๋ยวหมุนให้ทุกคนเบิ่งก่อน อันนี้ไม้หยังไม้กับอุปกรณ์เพิ่นเฮ็ดยังบ่ทันแล้วล่ะค่ะถ้าสิเฮ็ดซ่อมให้ลูกสาวกับลูกสะใภ้กับลูกชายมา เขาก็ได้งานแล้วเขาก็จะมีลูกแล้วเขาก็จะบ่มาหรอกค่ะแต่บ่รู้อนาคตค่ะ ไปไปคุยกันข้างล่าง สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน เป็นยังไงทุกคน ฮ้อนคักกันเนาะบ้านเฮาเนาะ ฮ้อนเอง อยู่นี่ก็ หนาวค่ะ เห็นบ่ใส่เสื้อกันหนาวอยู่คือเก่าล่ะค่ะ ออกมาข้างนอกก็เย็น จะเบิดเดือนเมษาแล้ว บ่ได้พาทุกคนในปลูกผักปลูกดอกไม้จักเทื่อหรอกค่ะ ถ้าอากาศเป็นจั่งซี้ ติดลบยามคืนเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ ไอ้มื้อหนึ่งมีสี่ฤดู ตอนเช้าว่าแดดออกนิดหน่อย ตอนสวยมายายเจิมไปย่างแล้วฝนตกรินหน่อยหนึ่ง กลับมาแล้วหิมะตก ตอนนี้ก็แดดออกหน่อยหนึ่ง <laughs> มีสี่ฤดูเนาะค่ะ พาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศ ไอ้บ้านป่าชนบทคือเก่าเลาะๆนี่ล่ะ ก็เฮ็ดคลิปมีแต่เฮ็ดคลิปแบบนี้เนาะค่ะยายเจิมก็อยู่ในป่าเนาะก็เว้าคำเก่านี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้ไปไสเฮาก็อยู่แต่ในป่าเนาะค่ะ ก็ต้องถ่ายคลิปป่าๆชีวิตประจำวันของเจ้าของนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าได้เฮ็ดแล้วเฮ็ด YouTube ถึงสิบ่มีคนเบิ่งแต่ เอฟ ซี ไอ้เป็นแฟนพันธุ์แท้เพิ่นก็ถามเบิ่งอยู่ค่ะ ถึงสิบ่มีเป็นคนเบิ่งเป็นพันเป็นไอ้หมื่นคือเขา มีเป็นร้อยกว่ายายเจิมก็ภูมิใจที่ได้เฮาเฮ็ดไปเนาะค่ะ เฮ็ดถ่ายทอดชีวิตของเจ้าของลงไปให้ทุกคนเบิ่งแล้วเจ้าของก็ได้เก็บไอ้ ไอ้อิหยังก็ memory ใน YouTube ไว้ดูด้วยนะคะ เพราะพระเอกเพิ่นก็จะเบิ่งแต่พระเอกเพิ่นมาเบิ่งบ่มาเบิ่งยายเจิมเว้าดอก เพราะว่าเพิ่นไอ้ฟังรู้เรื่องเพิ่นก็สิเบิ่งเวลาไปบ้านเฮาอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ ที่ได้ไปเที่ยวหม้องหั้นแล้วก็ทำเฮ็ดไอ้บ้าน ที่ว่าเทปูนเทหยังก็หมาชาโดน่ะ มื้อนี้เรายังจ่มว่าคิดฮอดชาโดว่าซั่นว่า คิดฮอดหมาชาโดอยู่บ้านนั่นน่ะค่ะ เอาคิดฮอดเดี๋ยวบ่กี่เดือนคุณก็จะได้ไปหาเขาดอกยายเจิมเลยว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อืม เอาแต่ก็ว่าถ้าเบิ่งว่าสิได้กลับตอนใดเด้อค่ะก็ยังบอกบ่ได้ดอก ไปถึงใกล้ๆมื้อพู้นล่ะ แต่จั่งใดก็กลับแน่นอนกับเมืองไทย เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดงานเนาะค่ะ พระเอกเพิ่นก็ ป่วยเนาะ ยายเจิมก็ป่วย แล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ก็ให้ทุกคนก็ว่าบ่ได้เฮ็ดงานเฮ็ดการเอาเงินไสใช้ เงินก็มีอันที่เก็บไว้ตอนยังบ่ป่วยนั่นล่ะค่ะ เฮ็ดเก็บไว้ ตอนป่วยบ่ได้ใช้บ่ได้ไอ้ บ่บ่มีเงินก็ได้เอาเงินนั้นล่ะมาใช้ค่ะ อันว่าได้เงินจากรัฐบาลจั่งซั้นจั่งซี้บ่บ่ได้เด้อค่ะยายเจิมก็ถ้าเป็น เอฟ ซี เก่าเพิ่นก็สิรู้ดอกว่ายายเจิมเคยเฮ็ดงานแล้วเจอไอ้นายจ้างเป็นจั่งใด เอฟ ซี ใหม่บางคนเพิ่นก็จะบ่รู้เนาะค่ะ เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนเว้าหลายคลิปได้เจียมมันสิยาวมันสิอัดคลิปลงบ่ได้แต่คลิปที่แล้วก็โหลดตั้งแต่มื้อวานจนว่าฮอดเที่ยงอยู่นี่ก็ได้ลงค่ะแค่สิบเอ็ดนาทีนึงก็ได้อินเทอร์เน็ตมันช้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟังแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยเจมส์ด้วยค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye bye.